สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ผมจะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับ คือเป็นสถานที่ขายอาหารทะเลสดๆ คาวๆหอมๆฟุ้งๆเลยนะครับ ที่นี่คือลานโพนาเกลือ ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางละมุง เลยแหลมฉบังมาหน่อยนะครับ เราจะไปพัทยาก่อนถึงพัทยาประมาณนะครับ โดยประมาณสัก 10-20 โลนะครับ นี่ครับผมให้ท่านดูอาหารทะเลทั้งนั้นนะครับ นี่คืออาหารเป็นหมึกแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของสดๆนะครับ สดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่างที่ว่าเลยนะครับ แล้วท่านดูตรงนี้ขายน้ำขาย หลายๆอย่างนะครับ เอาละครับ เริ่มแล้วนะครับ อันนี้กุ้งโลละ 300 บาท ท่านดูนะครับ น้ำจิ้มก็มีนะครับ หอยแมงภู่โลละ 60 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆผ่านมาผ่านไปที่จะไป พัทยาหรือจะไปวัดยานก็ต้องผ่าน นี่มีตาช่างกลางนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ถ้าเรามาแล้วเราก็สามารถมาสอบน้ำหนักได้นะครับ นี่คือความยุติธรรมนะครับ คนที่นี่เขาก็ให้ความยุติธรรมต่อ ลูกค้าทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวอาหารนี่คือหอยนางรมนะครับ นี่ไม่แพงนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดเลยครับ นี่ท่านดูหอยหวาน หอยหวานก็มีกินแล้วก็หวานชื่นฉ่ำหัวใจเลยนะครับ นี่ก็ ห่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นหมึกนะครับ หมึกหรืออะไรเนี่ยครับ ผมมองวันนั้นถ่ายไป ก็เพิ่งจะได้มาทำ รายการนี้นะครับ แล้วก็กินผักกินอะไรต่างๆ ท่านดูสิครับ หมึกกล้วยก็มี 160 เท่านั้นเองครับ 280 300 ก็ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆอยากจะรับประทาน ของที่สดๆก็มาที่ชลบุรีแม่ค้าคนนี้ก็บอกว่า ดูอะไรอะถ่ายอะไรอยู่ล่ะ ซื้อสะทิงสิ พอหนุ่ม ก็หารู้ไหมว่าผมแก่งักเลยครับ เห็นไหมครับหมึกกล้วยหมึกอะไรเขาก็ บอกไม่ยอมซื้อสะทิงเนี่ยผมก็ถ่ายอันนี้ก็โอ้โหหมึกตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับท่านดูอันนี้ก็ตบมือใหญ่ดีใจ พ่อค้าคนนี้ก็เอาเข่งมาให้ผมใส่อ้าวไม่ใช่นี่ว่าเขาจะไปเข็นของ ตอนแรกนึกว่าเขาจะนึกว่าผมจะซื้อเยอะแล้วเอาเข่งมาให้เนี่ยไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาก็เอาหอยขึ้นมาตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวดูนะครับเขาจะเอาหอยตัวเป้งๆเนี่ยเขาบอกนี่มือยังเล็กกว่าเลยเห็นไหมครับ หอยใหญ่นะครับที่ชลบุรีไม่ใช่เล็กๆนะครับ ทางใต้ก็มีนะครับหอยใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ก็หมึกสายนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดก็ต้องเป็นหมึกสาย นี่ท่านดูสิครับ สดๆเลยครับ เพื่อนๆถ้ามาที่นี่แล้วอยากจะเอาหอยไปย่างเขามีบริการ ย่างเผาอยู่ข้างๆนี่นะครับ เรียกว่ากลิ่นหอมมาทีเดียวนี่ท่านดูกุ้ง มังกร ทะเลนะครับตัวละ 1,300 มังกรทะเลตัวละ450ตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับ นี่ครับผมพูดถึงกลิ่นหอมนะครับนี่ ก็เรียกว่ามาจุดนี้แล้วต้องซื้อแล้วก็ย่างกินนะครับ เรียกว่าเรามา เมืองชลของกิน ไม่ต้องห่วงนะครับของกินเยอะทีเดียวนะครับเกี่ยวกับอาหารทะเลเลยนะครับนี่เห็นไหมครับกุ้งหัวไข่ก็300 บาท เห็นไหมครับ เรียกว่า สุดยอดเลยนะครับอาหารทะเลที่ชลบุรีแห่งนี้นะครับแม่ค้าก็หน้าตายิ้มแย้มทุกคน ลานโพนาเกลือนะครับก่อนถึงพัทยานะครับซื้อแล้วก็ไปย่างกินที่พัทยาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับกุ้งพวกนี้มันกำลังจะโดดมันบอกเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ยกูอยากจะไป แต่ก็โดดไม่ออกนะครับ ไม่รู้จะกระโดดไปไหนดีก็ มันก็ ต้องอยู่นะครับกุ้งแม่น้ำ250ก็ถูกกว่าทะเลก็แสดงว่าอาหารทะเลจะอร่อยกว่า อันนี้หอยเชลล์นะครับถ้าท่านมาหมด ท่านก็ไปเติมน้ำมันเชลล์แทนได้นะครับ นี่ท่านดูครับนี่ กุ้งครับกุ้ง นี่สุดยอดจริงๆเลยครับ ปลาครับปลา สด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  ดูสิครับปลาจาระเม็ดก็มี เห็นแล้วก็ สุดยอดเลยครับหิวเลยครับมันนี่หมึกสายนะครับหมึกสาย น่าจะสายนะครับไม่น่าจะหมึกสวยนะครับหมึกสาย มันสวยนี่หอยแครงครับหอยแครงเห็นไหมครับมันแลบลิ้นแผลบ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 อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะท่านดูสิครับ แสดงถึงความสดของมันเห็นไหมครับมันแลบลิ้นอันนี้หอยแมงภู่นะครับ นี่แล้วคนนี้ก็ มัน380มันนะครับอ้าวแล้วทำไมกลายเป็นกุ้งอ่ะ นี่เขาบอกมัน แล้วนี่อะไรเนี่ยดูหัวมันอ้าวแล้วทำไมกลายเป็นกุ้งไปได้ยังไงอ๋อไม่ถึงหัวมันมันแหม นี่หมึกกล้วยกล้วยกล้วยกินแล้วกล้วยนี่คนกำลังจะ หิ้วถุงนี้ไปนะครับ ท่านดูสิครับ หมึก กล้วยกินแล้วเราก็ทำอะไรกล้วยกล้วยเหมือนกันนะครับ นะท่านมาที่ชลบุรี ท่านมาย่างกินแถวนี้แล้วก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนริมทะเลได้นะครับ ตรงข้างหลังนี่นะครับ เพื่อนๆมา ชลบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ ไม่ผิดหวังครับคนที่นี่ใจดีทุกคนเลยครับแม่ค้าก็ใจดีนะครับ ซื้อโลหนึ่งให้ตั้ง10 ขีดเนี่ยครับที่นี่โอ้สุดยอดจริงๆเลยครับผมเห็นเขา ขายแบบเทน้ำเทท่าเลย เมื่อกี้ก็เทน้ำไปทิ้งแล้ว แล้วดูนะครับดูเพื่อนๆดูกุ้งสดๆเห็นไหมครับ น่ากินจังเลยโอ้โหกุ้งมันก็ กระโดดนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มถ้าท่าน ไม่กินกุ้งกินน้ำจิ้มเอาไปจิ้มข้าวก็ดีนี่ครับท่านดูแม่ค้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สวยๆผมก็แกล้งถ่ายอยู่ตรงนี้นานเลยนะครับผมก็ทำเป็นเนี่ยถ่ายไปคุยไปอยู่ตรงนี้พักใหญ่เลยนะครับ ถ่ายอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับจนกระทั่งมีหนุ่มๆคนหนึ่งเดินออกมาผมเลยต้องรีบเพ่นเลยนะครับ นี่ครับผมก็แกล้งทำเป็นโอ้ยถ่าย อยู่ไม่ไปไหนแล้วครับเห็นไหมครับท่านดู นี่ผมไปแล้วครับเจอคนหนึ่งออกมาผมรีบไปเลยเห็นไหมครับ60 บาทไม่แพงเลยครับ อันนี้ก็ หอยแมงภู่นะครับเพื่อนๆดูสิครับ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลให้เรากิน กุ้งหอยปูปลาเราเป็นหนี้บุญคุณนะครับ ฉะนั้นเราอย่าทิ้งสิ่งโสโครกลงทะเล อย่างท่านอาจารย์วชิระเมธีท่านเคยบอกว่าท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลเป็นที่รองรับ ของสิ่งอะไรต่างๆโดยไม่บ่นนะครับอย่างเช่นสึนามิ พัดสิ่งโสโครกลงไป ฉะนั้นพวกเราก็พยายามอย่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปทิ้ง อะไรลงไปขวดกระทิงแดงหรือแม้กระทั่ง ล้างน้ำมันเครื่องน้ำอะไรลงท่อไปอย่างนี้นะครับเราต้องช่วยกันรักษา เข้ามาให้เราได้รับประทานไหนเลยเรายังจะไปทำสิ่งโสโครกลงทะเล โปรดช่วยกันนะครับเราก็เป็นหนี้บุญคุณ ธรรมชาติอย่างยิ่งอาหารพวกนี้คิดดูเยอะแยะไปหมด เรากินไม่รู้จักหมด เราต้องช่วยกันรักษานะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำสกปรกเรากินแล้วก็ ไม่ดีในต่อร่างกายนะครับก็เพื่อนๆมา เที่ยวชลบุรีก็มาแวะนะครับลานโพนาเกลืออยู่ที่ ก่อนจะถึงพัทยานะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็ต้องจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็มาแวะกันมาเที่ยวกันมาดูกันอะไรต่างๆเหล่านี้ชลบุรีต้อนรับเสมอนะครับ สวัสดีครับ